อ่าสวัสดีครับ <laughs> หลังจากที่ผมสัญญากันไปแล้วนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ Ultimate Fishing Simulator ภาค สอง ออกเนี่ย เราจะกลับมานะฮะ แน่นอนว่าตอนนี้มันเป็น demo นะฮะอ่าแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็มีอะไรคืบหน้ามาให้เราแบบได้ชื่นใจหน่อยเนาะวันนี้ผมตื่นเต้นสุดๆเลยเพราะว่าผมเพิ่งเปิดเจอแล้วก็อยากจะลองเล่นมากๆ เพราะว่าไม่รู้จะมีอะไรเปลี่ยนจากภาคเดิมหรือเปล่า ลองดูเลยแล้วกันโหน้ำมันสวยเหมือนกันนะเนี่ย เย็ดเข้ คือ เกมเนี่ยมันเป็นเกมที่แบบผมมองว่ามันเป็นเกมตกปลาที่แบบ ภาพมันค่อนข้างที่จะสวยนะ คือ อือหือ เราจะไปยืนตกตรงนู้นก็ได้ หรือเราจะตีไปทางนู้นก็ได้ ว้าว อันนี้แผนที่นี่คือมันเดินได้ค่อนข้างไกลอยู่นะ น่าจะไปถึงตรงนู้นได้อยู่อะ กดแท็บเพื่อจะเปิดเมนูด้านซ้ายมือขึ้นมานะ เพื่อบอกว่า ปุ่มไหนทำอะไรเนาะ มีเปิดไฟฉายด้วย อ๋อ มันเปลี่ยนได้ อ๋อ คือเราสามารถ teleport ไปหลายๆจุดได้ อ๋อ คือถ้าเกิดว่าเรากดคลิกขวาแล้วเราเหวี่ยงเบ็ดไปใช่ไหมครับ ภาคนี้คือถ้าเกิดว่าเราไม่กดคลิกซ้ายอ่ะ เพื่อมันเพื่อให้มันปิดรอกหน้าปิดหน้ารอกอะครับ มันจะไม่ปิดนะครับ มันจะปล่อยให้เอ็นไหลไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็ได้แต่รอ คือถ้าถามผมอ่ะ การได้ปลาจากเกมเนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเอ่อรอมันมากินนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากตกเหยื่อปลอมอ่ะ คุณก็ต้องแบบไอ้นี่นิดนึง แต่ผมหาเปลี่ยนไอ้นี่ไม่เจอนะ อ๋อตัวยู มาดูภาพใต้น้ำได้ เอ้ย เอ้ย ภาคนี้มันดีนะเนี่ย ภาคก่อนอ่ะ เราไม่สามารถ เออหมุน หมุนกล้องใต้น้ำได้นะ แต่ภาคนี้เราสามารถหมุนกล้องใต้น้ำได้ คือ คือถ้าภาคเก่าอ่ะ ภาคหนึ่งอ่ะ มันหมุนกล้องไม่ได้เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน มันจะเป็นการแบบขยับเบ็ดไปในตัวด้วย แล้วเวลาเบ็ดมันขยับขึ้นขยับลงอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะปลากินเหยื่อได้ยากขึ้นนะ เพราะว่ามันปลามันก็ระแวงไง ใช่ไหม ทุกคนอ่ะอย่าเพิ่งเบื่อนะ คือตอนภาคหนึ่งอ่ะ ผมก็ทำไม่ ผมก็ ผมก็ไม่รู้จะให้มันกินเหยื่อยังไง ผมก็นั่งปล่อยให้มันอยู่อย่างเงี้ยนะ เออ มันก็ต้องมีครั้งแรกอะเนาะ ขอลองก่อนละกันนะฮะ ปึ๊บ นี่ไง นี่ไง อ๋อ กดคลิกขวาในการฮุก โอเค เจอไปก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ กินฉันสิ กินฉันสิ แต่ภาพมันไม่ค่อยใสเนาะ ภาพมันดูแบบ เหมือนกับมีหมอก มีอะไรแบบขมุกขมัว เออ มันโยนไปไม่ถึงอ่ะ เอามุมนู้นหน่อยดิ ผมว่าแถวตอไม้อ่ะ มันน่าจะมีปลานะ อืม Snake River แม่น้ำงู อุ้ย ทำไมรอบนี้ตีแรงจัง หรือว่า เออเนี่ย มันต้องแบบโดนแดดแวบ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  เดี๋ยวปลาไม่เห็น กึ๊บ มางับเลย งับเลย งับเลย ผมว่าไอ้หลอด หลอดสามอันข้างๆ ข้างๆ ด้านขวาล่างอะครับ ที่มันจะมีคำว่าลาย มี มีล็อต มีเรียวอ่ะ ผมว่ามันน่าจะเป็นค่าพลังของอุปกรณ์ของเราแน่เลย ลองมาตกที่ จุดที่ห้าดูดิ จุดที่ห้าเป็น อ๋อ ยัง เวลาเหวี่ยงเบ็ดก็ยังเป็นคลิกซ้ายเหมือนเดิม โอ้โห ปลามันอยู่ข้างบนว่าคุณเอ้ย เฮ้ย ได้ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกมาแล้ว ปลาดุก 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 โอ้โห ตัวหน่อยเดียวเอง Black Blue Head Catfish ขาย <coughs> เพิ่งรู้เนี่ยว่าปลาดุกก็กินเออเหยื่อปลอม เหมือนกัน ตรงนี้คือจุดที่สี่หรือเปล่าวะ เป็นหัวโค้งพอดี แหม่โงเห้งมันดีเหลือเกินตรงนี้นี่ เมื่อกี้เราได้ปลาสองตัวแล้ว ผมคิดว่า เอ้ย ไม่ใช่ อ๋อ คือภาคก่อนถ้าเกิดว่าเราแบบตกปลาอยู่อ่ะ แล้วแบบ <coughs> เราเย่อปลาแค่ แค่ความเร็วรอกเนี่ยระดับหนึ่งใช่ไหม แล้วเวลาปลากินอ่ะ เวลาเราเราก็ต้องมานั่งหมุนรอกปรับอะไรใหม่ เพื่อให้มันเร็วหมุนเข้ามาเร็วๆใช่ไหมฮะ แต่ภาคเนี้ยเราสามารถกดเวลาหมุนรอกค้างอยู่อ่ะ เราสามารถกด control ด้านซ้ายเนี่ย กดค้างไว้เลยครับ มันจะเป็นการแบบเนี่ยหมุนเร็วๆแบบ ปื๊ดเลย คือโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบบหมุนหมุนความเร็วรอกเองอ่ะ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ แถวนี้มันมีนกเป็ดน้ำเยอะแฮะ เราลองไปแผนที่อื่นดูบ้าง หรือว่ามีแผนที่เดียววะ ดูเหมือนมันจะมีแผนที่เดียวอ่ะทุกคน ร้านค้าก็ยังไม่สามารถเข้าไปซื้อได้ เนี่ย มีหูมีแมป阿拉สก้า อันนี้เหมือนจังหวะน้ำท่วมเมืองเลยว่ะ รัสเซียก็มา อืม เฮ้ย มีไทยแลนด์ด้วยว่ะ อ๋อแต่ไทยแลนด์เป็นทะเล สโลวาเกีย ตอนนี้มีแค่นี้ แต่ถ้าถามผมอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ มันจะเป็นแบบในเชิงที่เป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อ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 เลย หรือบางทีเป็นแม่น้ำเนี่ย ก็จะเป็นแม่น้ำแบบกว้างๆหน่อย แต่อันเนี้ย ภาคเนี้ยผมรู้สึกว่า อันเนี้ยก็เป็นแบบ ลำธารเล็กๆใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเหมือนช่วง น้ำท่วมหรือ หรือบ้านเมืองเขามีแม่น้ำ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยก็เป็นแม่น้ำอีก เป็นแบบ อันนี้ก็แม่น้ำเนี่ย อันนี้แม่น้ำเล็กเลย อันนี้ก็แม่น้ำ อันนี้เหมือนอารมณ์เป็นบ่อๆนะ ไทยสโลวา อันนี้ก็น่าจะเหมือนเป็นบ่อ เป็นแบบเขื่อนอะไรเงี้ย แต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูโปรไฟล์อีกทีนะ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ โดยรวมแล้วเนี่ย อืม ทุกอย่างยังคล้ายเดิมเหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเนาะ ส่วน ปุ่มเมื่อก่อนเนี่ย เวลาปรับปรับเบรกของรอกอ่ะ เราจะหมุนที่ scroll เมาส์แทน แต่อันเนี้ยมันจะให้ปรับเบรกของรอกเนี่ยที่ปุ่มบวกกับลบนะฮะ เออ ก็ในวันนี้มันก็คงให้เล่นได้แค่ map เดียวแล้วก็มีประมาณนี้นะฮะ ทุกอย่างเหยื่อก็มีให้เราใช้เท่าที่เห็นนะฮะ ก็สำหรับวันนี้น่าจะมารีวิวสั้นๆแล้วกัน เพราะว่ามันยังไม่มีด่านอื่นเนาะ แล้วก็ของเขิงก็ยังไม่มีมา แต่อย่างน้อยๆอ่ะ มันก็มีข่าวสารให้เอาให้มาอัปเดตให้เราแบบ เอ้ย กำลังกำลังทำอยู่นะ ไม่ได้ลืมอะไรเงี้ย โดยรวมแล้วผมว่าภาคสองมาผมก็คงซื้อเล่นนะฮะ ก็ติดตามดูซีรีส์เกมนี้ต่อได้เลย แต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ เพราะตอนนี้ก็ยังเป็น demo อยู่เนาะสำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวตกปลานะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า